จังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดพิธีถวายน้ำสรงพระบรมศพหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ เมื่อเวลาเก้านาฬิกาของวันเสาร์ที่ยี่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมาที่วัดกลางไม้อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายบรรดาลทธิราชวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนำข้าราชการตุลาการศาลทหารตำรวจองค์กรอิสระและประชาชนทั่วไปรวมพิธีถวายน้ำสรงพระบรมศพหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงภายหลังจากสำนักพระราชวังออกประกาศสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จสวรรคตโดยพระอาการสหบนะครับสิริประชนพรรษาปีที่เก้าสิบสามเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีของวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยครับ
ค่ะซึ่งรัฐบาลก็ได้กำหนดให้จังหวัดต่างๆเปิดให้ประชาชนถวายน้ำสรงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาณสถานที่ที่จังหวัดต่างๆทั่วประเทศกำหนดด้านประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีต่างก็เสียใจและก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านค่ะ
ฟังเสียงประชาชนครับ
น้ำสงพระบรมศพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
แบบบรรยายไม่ถูกอะค่ะ
ได้เดินทางมาถึงบริเวณประกอบพิธี
พอได้รับข่าวอะค่ะรู้สึกตกใจค่ะไม่คิดว่าท่านจะไปเร็ว
พระมหาเถระพระเถระนะคะ
รู้สึก ตื้นตันในในพระกรณียกิจของท่านที่ผ่านมานะ
ก็จะได้เข้าสู่ใน พิธีการตามกำหนดการที่ฉันได้นำเรียน
เพราะว่า ท่านเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับประชาชนคนไทย
ไว้เป็นการเบื้องต้นต่อไปนะคะ
มาตั้งแต่ตั้งแต่ในหลวงรเก้าท่านยังอยู่อะค่ะ มาสืบทอดมาหลายปีแล้วนะคะ ค่ะ ก็ก็ในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะคะ ก็จะสืบสืบสานอ่าพระกรณียกิจของท่านต่อไปอะค่ะ แล้วก็จะไม่ลืมพระคุณของท่านค่ะ เพราะว่าเกิดมาก็มาอยู่ในรัชกาลที่เก้าก็ดีใจมากที่สุดแล้วค่ะ
รู้สึกแบบรำลึกถึงพระราชกรณียกิจของท่านพระพันปีหลวงของเรา และรู้สึกซาบซึ้งในพระองค์ท่านเป็นอย่างมากครับรู้สึกแบบ เสียใจที่แบบเกิดขึ้น แล้วก็อยากจะแบบ สืบสานพระราชกรณียกิจ ให้ยังคงอยู่ต่อไป